สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย อาวุธปืนใหญ่ของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชา จะมีพิสัยทำการมาถึงที่ไหนของไทยได้บ้าง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ประเทศไทยเรามีความพร้อมแค่ไหนที่จะรับมือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเหล่านี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และนี่ก็คือคำถามใหญ่ของเรื่องนี้เลยครับว่า สิบหก จังหวัดของไทยที่ว่ากันว่าอยู่ในระยะยิง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ย มีจังหวัดไหนบ้าง และพื้นที่เหล่านั้นมีความสำคัญยังไง นี่แหละครับประเด็นหลักที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ผมขอย้ำตรงนี้ให้ชัดๆเลยว่า การวิเคราะห์นี้เนี่ยมีขึ้นเพื่อให้เราตระหนักถึงสถานการณ์ ไม่ได้มีไว้ให้ตื่นตระหนกนะครับ เพราะอย่างที่กองทัพภาคที่ สอง ได้ยืนยันเอาไว้เลยว่า กองทัพไทยของเรามีทั้งความพร้อม และก็ศักยภาพที่เหนือกว่าอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า ไปเจาะลึกคลังแสงของกัมพูชากันหน่อยว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจภัยคุกคามที่เราอาจจะต้องเผชิญกันก่อนครับ อาวุธชิ้นแรกเลย ถ้าใครติดตามข่าวสารตามแนวชายแดนก็น่าจะคุ้นชื่อนี้กันดีนะครับ นั่นก็คือจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนม้างาน เป็นอาวุธหลักที่ใช้ในการโจมตีแบบปูพรมเลยล่ะครับ คือต้องบอกว่าจุดเด่นของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความแม่นยำเป๊ะๆนะครับ แต่อยู่ที่การทำลายล้างเป็นวงกว้างในเวลาสั้นๆ ลองนึกภาพตามนะครับ จรวด สี่สิบ นัด ถูกยิงออกไปพร้อมๆกันในเวลาแค่ ยี่สิบ วินาที มันสามารถสาดกระสุนเข้าไปทำลายพื้นที่เปิดโล่ง หรือว่ายานเกราะเบาๆได้ในพริบตาเดียวเลย แล้วนอกจากเจ้า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตัวหลักแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีรุ่นพี่รุ่นน้องในตระกูลเดียวกันอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอช แอล แปดสิบเอ็ด จากจีนที่คล่องตัวกว่าหน่อย หรือจะเป็น อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่มีเกราะป้องกันหนาขึ้น แล้วก็มีระบบบรรจุกระสุนที่เร็วกว่า แต่ทั้งหมดนี้ก็คือใช้กระสุนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเหมือนกันหมดครับ และนี่ก็คือรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรครับ Type เก้าสิบ บี ที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเล็งเป้าแล้วทำให้การยิงเนี่ยมันแม่นยำขึ้นเยอะเลย แต่อาวุธทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ยังถือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มครับ ถ้าเทียบกับอาวุธที่อันตรายที่สุด ที่มีระยะยิงไกลกว่านี้อีกหลายเท่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือระยะยิงที่ไกลที่สุดของอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในคลังแสงของกัมพูชา และเป็นสิ่งที่สร้างความกังวลได้มากที่สุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันคืออะไร และนี่คือโฉมหน้าของมันครับ ขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม ด้วยระยะยิงที่ไกลมหาศาลขนาดนี้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่อาวุธสำหรับยิงกันตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญ ที่อยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินของเราได้เลย ถ้าดูจากสเปคของ พี เอช แอล ศูนย์ สาม แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าน่าเกรงขามมากครับ คือลำกล้องก็ใหญ่ถึง สามร้อย มิลลิเมตร ระยะยิงไกลสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร แถมยังมีความแม่นยำสูงมาก เพราะมีระบบนำวิถีด้วย ส่วนอำนาจทำลายล้างน่ะเหรอครับ โอ้โห ว่ากันว่าจรวดแค่ลูกเดียวสามารถกวาดพื้นที่ให้ราบได้เทียบเท่ากับสนามฟุตบอล หก สนามมาต่อกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ พอเรารู้จักอาวุธกันไปแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าเราเอาระยะยิงเหล่านี้มาวางบนแผนที่ประเทศไทยล่ะ จะมีจังหวัดไหนบ้างที่อยู่ในโซนอันตราย เริ่มจากโซนแรกกันก่อนนะครับ ในระยะ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร อันนี้ก็จะเป็นระยะของพวกจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลทั่วไป ก็จะครอบคลุมจังหวัดชายแดนเป็นหลักเลยครับ ตั้งแต่สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ไล่มาจนถึงสระแก้ว จันทบุรี และก็ตราด ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของชุมชน และก็หน่วยทหารตามแนวชายแดนของเรา แต่พอมาถึงโซนที่ สอง โซน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรของ พี เอช แอล ศูนย์ สาม เนี่ย โอ้โห ภาพมันเปลี่ยนไปเลยครับ มันไม่ได้อยู่แค่ชายแดนแล้ว แต่มันกินพื้นที่เข้ามาลึกถึง สิบหก จังหวัด ทั้งในภาคอีสาน ซึ่งเป็นเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญเชื่อมต่อไปทั่วประเทศ และที่น่าเป็นห่วงมากๆ ก็คือภาคตะวันออกครับ ตรงนั้นเนี่ยคือที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ท่าเรือแหลมฉบัง เมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างพัทยาระยอง เรียกว่าเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจของประเทศเราเลย โอเคครับ เราเห็นภาพฝั่งนู้นไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งเรากันบ้างดีกว่าว่า กองทัพไทยเราเนี่ยมีของดีอะไรไว้รอรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้บ้างครับ ถ้าดูภาพรวมนะครับ จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยไม่ใช่การเอาปืนใหญ่ไปยิงแลกกันแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่เราใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าเข้าสู้ครับ ตั้งแต่การตรวจจับที่แม่นยำ การยิงตอบโต้ที่เฉียบคม ไปจนถึงการครองอากาศอย่างสมบูรณ์ เรามาเจาะลึกกันทีละส่วนเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดในการรบสมัยใหม่เลยก็คือ ต้องเห็นศัตรูก่อนครับ และนี่คือดวงตาของเรา Radar Arthur ซึ่งเป็นเหมือนดวงตาวิเศษที่มองเห็นภัยคุกคามได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย หลักการทำงานของมันนี่สุดยอดมากเลยนะครับ คือทันทีที่จรวดหรือกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามลอยขึ้นจากฐานยิงปุ๊บ ระบบนี้จะจับสัญญาณได้ทันที แล้วมันก็จะคำนวณย้อนกลับไปเลยครับ ฟิวไปจนถึงจุดที่ยิงมาได้แบบเป๊ะๆ จากนั้นก็ส่งพิกัดเป้าหมายไปให้ปืนใหญ่เรายิงสวนกลับไปได้เลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วจนไม่น่าเชื่อ เร็วกว่าที่กระสุนนัดแรกของเขาจะตกถึงพื้นเราด้วยซ้ำครับ และนี่คือขนาดของหมัดสวนกลับภาคพื้นดินของเราครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ซึ่งแน่นอนว่ามีขนาดใหญ่และอานุภาพสูงกว่าจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน และนี่คือพระเอกภาคพื้นดินของเราครับ ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม จี ที่ผมอยากจะเน้นและภูมิใจนำเสนอเลยก็คือ เจ้านี่เป็นผลงานการผลิตและพัฒนาโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะในทางยุทธศาสตร์ เพราะมันหมายความว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ความเจ๋งของ เอ ที เอ็ม จี ก็คือมันแม่นมากครับ เพราะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ แถมยังเคลื่อนที่ได้เร็วมาก ยิงเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนที่ตั้งได้ปั๊บ ทำให้ศัตรูหาตำแหน่งเราเจยาก และที่สำคัญที่สุดเลย เพราะเราผลิตเองได้ เรื่องอะไร เรื่องซ่อมบำรุงในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่ สบายใจหายห่วงได้เลยครับ ยังไม่หมดนะครับ นอกจากบนพื้นดินแล้ว พอเงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า ตรงนั้นคือบ้านของเราครับ กองทัพอากาศไทยเราครองความได้เปรียบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ด้วยฝูงบินขับไล่อย่างกริปเป้นและ เอฟ สิบหก ซึ่งสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากเรดาร์ภาคพื้นดิน แล้วก็บินเข้าโจมตีทำลายฐานยิงจรวด หรือเป้าหมายสำคัญอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาดเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมา เราได้ข้อสรุปสำคัญ ที่ทำให้เรามั่นใจในศักยภาพการป้องกันประเทศของเราได้มากขึ้นครับ คือต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการมีระบบป้องกันแบบบูรณาการที่เอาทุกอย่างมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ตั้งแต่เรดาร์ที่ทำหน้าที่เป็นตา ไปจนถึงปืนใหญ่ที่เป็นหมัด และเครื่องบินรบที่เป็นนกอินทรีคอยโฉบจากฟ้า ทุกอย่างทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าครับ สุดท้ายนี้ ในขณะที่ทหารทุกนายกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ผมก็อยากจะชวนคิดกันต่อนะครับว่า แล้วในฐานะคนไทยที่อยู่ข้างหลัง เราจะสามารถส่งต่อกำลังใจ และแสดงออกถึงความสามัคคี เพื่อเป็นพลังให้กับประเทศของเราได้อย่างไรบ้าง ก็ฝากไว้ให้คิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ